ล่าสุดนะครับเบอร์ 3 หรือว่าเบอร์ 4 ของกลุ่มหมวกฟางอย่างซันจินั้นนะครับก็ถูกอาจารย์โอดาแกล้งอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นฮาคิราชันของพี่แกเคาะจอ 2 ทีเพื่อเป็นการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับได้ว่าเป็นหนึ่งตอนที่ฮาเลยที่กาบันนั้นบอกแหละครับว่ามันมีคนหนึ่งคนเนี่ยในกลุ่มพวกเองเนี่ยสามารถใช้ฮาคิราชันได้นะและเมื่อหันกลับไปนะครับซันจินั้นเนี่ยพยายามเสนอหน้าเลยว่าผมหรือเปล่าเป็นผมหรือเปล่าแต่สรุปแล้วไม่ใช่นะครับก็คือเป็นทางด้านของโซโลนั่นเองที่มีฮาคิราชันแต่มันน่าสนใจตรงที่ว่าซันจิก็พยายามถามนะครับว่าเฮ้ยเป็นผมหรือเปล่าและกาบันนั้นเหมือนจะตอบบางสิ่งบางอย่างมากับซันจิแต่โลกินั้นดันโวยวายมาเสียก่อนเราเลยไม่ได้คำตอบนั้นแฟนวันพีซนั้นก็ยังสามารถลุ้นได้นะครับว่าซันจินั้นเนี่ยจะมีฮาคิราชันเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะในท้ายที่สุดแล้วฮาคิราชันมันก็ไม่รู้นะครับว่าจะตื่นขึ้นมาตอนไหนอาจจะตื่นขึ้นในศึกครั้งนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ซันจิไม่รู้ก็ได้ก็ขอให้ทุกคนนั้นนะครับให้กำลังใจกับเบอร์3เอ้ยเบอร์4เบอร์ไหนก็แล้วแต่นะครับของกลุ่มหมวกฟางดูแล้วกันเนาะพอหากนับตามค่าหัวแล้วจริงๆซันจิคือเบอร์4นะพยายามเร่งตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับต้องมีสักวันแหละที่จะสามารถขึ้นมาเป็นเบอร์3หรือเบอร์2ของกลุ่มได้